ก็คือหมุนเบาๆนะครับ ไม่ได้เค้นเอาอะไรมากนะ นี่คือลูกปืนซาดิสนะครับ ประมาณนี้นะผมลูกปืนเลนะ ครับผมก็กลับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะเป็น คลิปแรกของปี 2566 แล้วก็กลับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ปีใหม่แล้วนะก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ก็ขอบคุณนะเพื่อนๆทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามชมให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะไม่ได้ออกคลิปนะครับไม่ออกตกปลาก็จะมาอัปเกรดลูกปืนอีกแล้วนะ จากคลิปก่อนหน้านี้ ก็น้าศาลก็ได้ใส่ลูกปืนซาดิสเข้าไปในรอกนะ ยังรู้สึกว่าไม่พอนะครับก็อยากจะลองเพิ่มอีกนะวันนี้ได้เป็นลูกปืนเลมานะครับ เล มอเตอร์แม็ก นะ ก่อนจะเปลี่ยนใส่ลูกปืนเลเนี่ยเดี๋ยวมาดูความลื่นของซาดิสก่อนนะผมจะได้เปรียบเทียบกันถูกว่า ใส่ไปแล้ว ระหว่างลูกปืน2ตัวเนี่ยตัวนี้มันจะลื่นมากกว่ากันนะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะ ก็คือหมุนเบาๆนะครับ ไม่ได้เค้นเอาอะไรมากนะ นี่คือลูกปืนซาดิสนะครับ ประมาณนี้ โอเคขั้นตอนต่อไปก็น้าศาลก็ จะเปลี่ยนนะเอาลูกปืนตัวนี้ใส่เข้าไป ก็ขนาดก็เป็น5x10x4 กับ3x8x4 นะครับ สองข้างจะไม่เท่ากันนะ โอเคก็วิธีการเปลี่ยนเนี่ยน้าศาลจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับผมวิธีการเปลี่ยนนะย้อนไปดูคลิปเก่ากันแล้วกันนะครับ โอเคก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็มีความรู้สึกว่าลื่นขึ้นกว่าซาดิสอีกนิดนึงแหละนะรู้สึกว่านะ ประมาณนี้นะผมลูกปืนเลนะ ก็ยังมีเสียงดังอยู่นะเสียงดังปกติเลยนะของลูกปืนซิ่งพวกนี้นะครับ ว้าว โอเค ก็เดี๋ยวลองไป ตีดูสักหน่อยนะครับมันจะเป็นยังไงมันจะเสียงดังเหมือนซาดิสหรือเปล่านะ ก็เข้าชุดเป็นเท็กซัสนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ6 กรัมนะทั้งตะกั่วทั้งตัวเหยื่อนะ โอ้ยเกือบไปละยังไม่ได้ปรับหน่วงเลยครับ ลิฟเลย สะบัดนิดเดียวนี่ลิฟเลยครับ อันนี้ดีกว่านะ ลื่นเลยอ่ะ ก็ไม่ได้ถึงกับลื่นกว่าซาดิสมากเยอะแยะนะครับแต่ก็ลื่นกว่านะ มีความรู้สึกว่าลื่นกว่านะ เสียงดังเวลาตีก็มีบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของปืนพวกนี้นะ โอเค ถอยง่ายขึ้นนะครับ ออกแรงน้อยแต่เหยื่อพุ่งนะ คือถ้าแค่นี้ไม่พอใจนี่ก็คือ <laughs> ต้องทำถ้วยตายแล้วนะ แต่ถ้าลื่นกว่านี้ก็จะคุมลำบากนะครับ แค่สะบัดเบาๆก็ฟู่แล้ว โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ต้องจบคลิปแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ